สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะยูริกำลังจะไปสนามบิน รอติดตามนะจ๊ะว่าจะไปเที่ยวไหนจุบุ นี่นะคะ เรากำลังจะสั่งเมนูนะคะ คุณแม่คะตั้งใจดูอะไรคะ เมนู <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังรอขึ้นเรือนะคะ ร้อนมากจับไอติม ส่วนแม่น้ำมะพร้าว หัวบานเลยมึง นี่นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าไปในห้องพักกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ห้องพักเป็นยังไงบ้าง ไหน ห้องพักอยู่ไหนคะคุณแม่ นี่เราพัก
แล้ว
หลังสุดท้ายเลย
เอาเข้ามาเลย
เข้ามาเลย
นี่ห้องนอน
แสดง ว้าว นี่ห้องนอนของเรานะคะ นี่มีข้างนอนข้างบนด้วย มีพัดลมมีแอร์นะจ๊ะนี่ตู้เสื้อผ้า โอเคอยู่นะ ดูข้างนอกเลยดีกว่า ว้าวว้าว เหรอข้างล่างเป็นไงบ้าง
Hello.
นี่นะคะกำลังแอบดูนะคะ คุณแม่นอนทำไรเนี่ย
นอนหมอนเน่า
<laughs> กิ่งกิ่งกิ่ง ดูฉันด้วยน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
มีความแบบไทยเดิมมาก หมุนห้าหมุนโพสอ่ะหนึ่งสองเออเออเออ
อุ้ยมันไม่มีกระไดแล้วนี่หว่า
ว้า <laughs> แม่ตกน้ำ อ่ะบุ๋ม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 
เอาไปเถอะแม่กลัวตกน้ำไงเออลง โอเค อะชอบ เอาแม่จับให้เลยทำตัวตรงเลย
ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้า เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรนะพระอาทิตย์ขึ้นกัน แล้วก็ชมวิว แม่จิว ก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์กันนะคะ
เวลา
นี่พระอาทิตย์ กี้เขาบอกว่ามีลิงด้วยอะ
โอ้มันไต่หน้าผา
ลิงอยู่ไหน ลิงอยู่นู่น ถึงที่พักแล้วหิวข้าวเช้ามาก
เช็คเอาท์9 โมงนะครับ late ได้นิดๆ9 โมง 10 นาที
นี่เห็นน้องปลาไหม ปลา
ไม่ใช่ปลาไหมครับปลาลำปำ
ลำปั๊ม
ปลาเทศบาล บอมมือปลาไหมปลาเยอะอุ้ยปลาสวยผิดทั้งนั้นครับปลาลำปำ
ปลาลำปั๊มอุ้ยปลาเต็มเลย น่ารักปลาน้อยอ่ะ พี่ปลา พี่ปลา วันที่ลงใหม่เหรอคะ นี่ให้ลงนี้เหรอคะ ครับ <laughs> เอาจริงดิ จริงครับ โอ้โห โอเคค่ะ นี้นะคะเรากำลังจะไปเดินป่านะคะ มีไม้มาด้วยนี่เลย <laughs> ไปเดินป่ากัน ยุงก็ไม่ค่อยมีอะ
ครับ
นึกว่ายุงเยอะทายากันยุงมาแบบเยอะมาก นี่นะคะเราก็กำลังจะนั่งแพนะคะ ไปดูวิวกันนั่นเองจ้า ถึงแล้ว เข้าถ้ำกัน
ทั้งถ้ำนะคะ ทั้งหินงอกแล้วก็หินย้อยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นแร่ซิลิก้าค่ะนี่
น้ำปะ เป็นเม็ดเลย นี่น้ำ ทำหน้าอะไรคะ <laughs> ไปพายเรือ ไปพายเรือ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพายเรือเล่นกัน นี่นะคะเราอยู่ร้านของฝากนะคะว่าเราจะซื้อของฝากกลับบ้านไปกินมีขนมเยอะแยะมากมายแกะกองเลยนะคะ ก็ ขนมไทยๆ อย่างลูกชิดนี่ของโปรดแม่ไม่พลาดแน่นอนนะจ๊ะ นี่ กินหรืออะไรนี่กินหรือยัดหรือเปล่านะคะ แม่บอกว่าครบ 1,000 จะได้กระเป๋าฟรีนั่นเองซื้อเยอะมากกระเป๋าฟรี
โอเค
เอาไป
สวย
ไปแล้วบ๊ายบาย ขยี้เส้น
เอ้ยเดี๋ยว
ขยี้เส้น
ไม่ได้เลย กูจะรอดไหมเนี่ย